อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การสอนการใช้งาน Adobe Photoshop Lightroom นะคะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการ Sync White Balance ค่ะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็ต้องมีโปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom นะคะ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เปิดโปรแกรมเข้ามาค่ะ และเราก็ต้องมีรูปที่ใช้แต่งนะคะ ก็เลือกมารูปหนึ่ง อย่างแรกเนี่ยเราจะปรับ exposure ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ปรับก็ได้ค่ะ การทำ white balance ก็คือ ก็กดไปที่ white balance selector นะคะ แล้วก็หาค่าที่มี RGB เนี่ย 40-60 ค่ะ ไป อันนี้ยังไม่ถึง นี้ก็ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็ดู แล้วก็จะเห็นความแตกต่างของภาพสองภาพนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบรูปนี้เนี่ย ไม่ชอบสีนี้เราก็ปรับเลนส์ได้ค่ะ มันก็จะออกดูมีสีส้มนิดนึงนะคะ ก็ภาพก็จะดูมีสีสันแล้วก็อบอุ่นขึ้น แต่ถ้าเรามีรูปนี้ รูปแบบนี้ค่ะ ประมาณสัก100รูปจะไปนั่งแต่งทีละรูปก็คงไม่ได้ค่ะ มันก็จะมีการซิงค์ภาพที่ทางโปรแกรมเนี่ยเขามีให้ค่ะ ก็คือต้องกดชิปใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราเนี่ยต้องการแต่งให้เหมือนกับรูปภาพนี้ ก็เลือกไปนะคะ เลือกทุกรูปเลยค่ะ แล้วก็กดซิงค์ค่ะ กดคลิกนอนกันนะคะ แล้วก็จะเห็นว่า process version เนี่ย เราต้องเลือกตลอดนะคะ และอันนี้เราทำการปรับแต่ง white balance ก็เลือก white balance ค่ะ ก็กด ก็มาดูรูปภาพอื่นกันนะคะต่างของสองรูปภาพนี้ นี่คือแล้วนะคะ เลือก แล้วก็ Export ได้เลยค่ะ เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเซฟลงไปนะคะ Desktop แล้วก็ Select Folder ก็กด Export ค่ะ ค่ะ ก็มาดูรูปที่เราแต่งได้แล้วนะคะ รูปนี้นะคะที่เราแต่งเอาไว้ ก็จะเห็นว่ารูปภาพมีความแตกต่างขึ้นนะคะ ก็นี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดของการ Sync White Balance ค่ะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ต้องพูด
เสียงเด็กร้อง